เสี่ยโป้บวงสรวงใหญ่พ่อปู่ศรีสุทโธคอหวยไม่พลาดส่องเลขเด็ดขันน้ำมนต์ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เสี่ยโป้อานนท์นะคะ ไปบวงสรวงใหญ่พญานาคราชพ่อปู่ศรีสุทโธที่คำชะโนดนะคะ หลังขอพรประสบ ความสำเร็จในด้านธุรกิจนะคะขณะที่คอหวยไม่พลาดส่องเลขเด็ดที่ขันน้ำมนต์กันเนืองแน่นเลยนะคะ ที่เกาะคำชะโนดวังนาคินนะคะดินแดนพญานาคราชพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ที่ตำบลบ้านดุงอำเภอบ้านม่วงจังหวัดอุดรธานีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงออกพรรษาหรือเข้าพรรษาก็ตามนะคะจะเนืองแน่นไปด้วยผู้คนนะคะ ในขณะที่เฮียเบิ้มเจ้าของตำนานผีจ้างหนังนะคะพร้อมสายบุญได้ทำโรงทานขนมจีนและน้ำดื่ม น้ำหวานแจกทานให้กับนักท่องเที่ยวที่มา คำชะโนดได้อิ่มท้องกันนะคะ สำหรับบริเวณลานบวงสรวงหน้าเกาะคำชะโนดนะคะ แน่นตั้งแต่เช้าเลยนะคะจนถึงบ่ายเลยนะคะ ส่วนนักท่องเที่ยวที่ทราบว่าเสี่ยโป้นะคะ เสี่ยโป้อานนท์จะนำทีมมาร่วมบุญประมาณ100คนนะคะมาร่วมพิธีบวงสรวงเพื่อขอโชคขอลาภ ก็อยู่รอร่วมกันอย่างคึกคักเลยนะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศจะเด่นไปด้วยความคึกคักแบบนี้นะคะ ทางด้านเสี่ยโป้นะคะเผยว่าเดินทางมาแก้บนกับพ่อปู่แม่ย่าหลังประกอบธุรกิจประสบผลสำเร็จนะคะโดยมาเป็นครั้งที่2แล้วนะคะ ซึ่งมีความเชื่อความศรัทธาในองค์พ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาเป็นอย่างมากนะคะขณะที่พ่อจ้ำ ที่ทำพิธีที่เกาะคำชะโนดนะคะได้พาทำพิธีบวงสรวงอยู่นานเกือบชั่วโมงนะคะจึงแล้วเสร็จนะคะ นี่เลยนะคะเมื่อทำพิธีก็ต้องมีขันน้ำมนต์นะคะนี่เลยนะคะ คนก็มา ส่องขันน้ำมนต์กันเยอะแยะเลยนะคะ คนชอบตัวเลขก็ไม่พลาดที่จะส่องขันน้ำมนต์นะคะ นี่เลยนะคะบางคนบอกว่าเห็นเลยนะคะ963ว่าอย่างนั้นนะคะ นี่เลยนะคะบางคนก็บอกว่า60นะคะ บางคนก็บอกว่า90นะคะนี่เลยนะคะ ก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่จินตนาการแล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านนะคะ นี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ ขันน้ำมนต์คำชะโนดของเสี่ยโป้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้ขอทุกท่านเฮงนะคะสวัสดีค่ะ